เฮ้ยแต่ความรู้สึกที่ไอ้นึกถึงเอาลาสสุดเอาลาส
อุ้ยอุ้ย
ดี
หูหูหู น็อตน่าจะน็อตเถอะเยเกอร์เปิดประตู
ไอ้ว่ามันอยู่แถวละแวกนี้นะไอ้ว่าอยู่แถวละแวกเฮ้ย
ตรงไหนวะ
มันเขียนมันเขียนมันเขียนเฮ้ยปากกาเขียนเลยปากกา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
ปากกาเขียนเฮีย
ไอ้เหี้ยปากกามันเขียนเลยมันเขียนอย่างนั้นจริงเหรอ
เดี๋ยวเว้ย
You who haunt this place in the name of the God เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ว้ายว้ายว้ายเหี้ย
You who haunt this place in the name of the God, I command you to go back where you came from.
มันเปิดน้ำใช่ไหม
Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of the God.
มันเปิดน้ำใช่ไหม
ไม่เออเออ
อุ้ย เสียง
เฮ้ย
นี่มันสไลเดอร์ว่ะ
เหี้ย
มาเป็นเสียงแก๊สนะไหมคะเลย
สาม
หนึ่งสองสามสวยเดี๋ยวลองดูของใหม่ดิว่ามันใช้งานยังไง
คนได้ยินนอนก็ได้
ได้ยิน
ได้ยินจ้า
ได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
เฮ้ยทุกคนทำไมมาเข้าเร็วจังวะ
ใช่เร็วเซิร์ฟดีขึ้นเยอะเลย
แต่ตัวละครไม่ยังเหมือนเดิมเลย
ใช่อะ ตัวละครเหมือนเดิมแต่แค่มีความรู้สึก
ดูซิมีอะไรมาใหม่บ้างไม่มีตัวนี้เหมือนเดิม
เยเกอร์เข้าช้าเหมือนเดิม
เยเกอร์เข้าช้าเหมือนเดิม
อย่า
<laughs> อยู่ไกล
อยู่
ต้องห่วง
บ้านอยู่ไกลนะเยเกอร์
กำลังบิน
ใช่ วัด
เรื่องจอน
เฮ้ยนี่กล้องเหรอเนี่ย
โจทย์ไทยว่า
7K
กล้องเปลี่ยนไปเยอะโอ้แต่ texture
มันกล้องอย่างนี้แทนว่ะ
แต่ texture พื้นหลังมันยังเหมือนเดิมว่ะ
อันนี้
ฉายอันบนนะ
เอ้ยนี่ สวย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 
บน
อันนี้ EMF ไอ้ EMP EMF ถูกแล้ว
ไอคิดเองเปล่าว่าเขาดีไซน์บ้านหลังใหม่เนี่ย
นั่นนะขอ
ไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ไฟฉายกูอยู่ไหนไฟฉายแรงสุดกูอยู่ไหน
ชั้นสองพี่
โอ้ขาตัก
ใช่ป่าวะอันนี้
ฮะ ไฟฉายอันไหนบ้างวะเนี่ยอันไหน strong light วะ
อันนี้คืออะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยพี่ลื่นจริงว่ะผมปรับเป็น high ไว้ได้ high นะเนี่ย
แสดงว่าดีขึ้นใช่ไหม
เออเกมลื่นขึ้น
อันไหนไฟฉาย อันไหนไฟฉาย
อันนี้
strong อะ
อันนี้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 อันสอง
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
อีเหี้ยแม่งน่ากลัวกว่าเดิมอีเหี้ยเอ้ย
ถ้าสีเงินคือธรรมดา
อ๋อ
เอา
ไอ้สีเงินคือไฟฉายตัว
เอาไอเอี้ยของบั๊ก
พระคัมภีร์เว้ยขอสวดมนต์ได้ไหม
บั๊กคัมภีร์ อันนี้คืออะไรเนี่ยอุ้ยเรดาร์เฮ้ยดิเรดาร์ เช็ค
โอ้
ฝาครอบใช่ฝาครอบไปเนี่ยมันเหมือนฝาครอบ
แค่ เฮ้ย
ฝาครอบ
เลย
โคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอันนี้เจ๋งจริง
หม้อ
ใสว่าไปเลยฝาครอบ
โคตรดูง่ายเลยอันนี้อะไรอันนี้การทูบโอเคเข้าใจแล้วอันนี้ crucifix โอ้โห
เทียนเปลี่ยนไปเยอะเลยเทียนกลายเป็นที่วางนี่แล้ว
นี่คือผลจากการจ้างคนมาใหม่นะครับ
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
<laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดีขึ้นเยอะเลย
ใส่เกลือเหมือน
อันนี้ Ghost Hunt คืออะไรอ่ะ
ขวดยาคูลท์อะ
อ๋อ นี่ขวดยาคู
รถ เออผมสงสัยอีกอย่างอะไอ้กล้องเนี่ยมันเปิดยังไงวะผมเห็นมีคนเปิดได้อะ
ต้องอะไร
เปิดแล้วแบบเห็นเป็น night vision เลยอะ
อ๋อมันต้องอันนี้ไม่ใช่เหรอนี่
ฮะ
มันต้องเปิดตรงนี้ไปด้วย
ไม่ใช่เปิดแบบถือดูได้เลยอะ
อ๋ออันนี้ไม่แน่ใจ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูกัน
เฮ้ย
อันไหน
พี่
เป็นของ
ไอพี่ถือกล้องมาแล้วก็ออกจากรถมาแล้วก็กดคลิกขวาที่กล้องวิดีโอมันจะ
เออว่ะ มันจะออกเองครับผม
ชั่นให้
เค thermal thermal
Thermal Gen 1 Gen 1
thermal ใช่เค
Where are you
Thermal Gen 1 แต่ Modify ในบ้านแม่งยังเหมือนเดิมวะ
กูต้องทำอะไรวะกูลืมของ
แต่ว่ากราฟิกมันฟุ้งขึ้นอะภาพมันฟุ้งๆอะ อุ้ยรถโมเดลรถเปลี่ยนอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยรถปิกอัพเว้ย
เท่
มีใครเอาอะไรไปบ้างหรือยังครับผม
โตโย ไอมี
ผม
หนังสือมีกางเขนเหล็ก
แต่ว่ามันก็คงส่องอันนั้นไม่ได้ละมั้งอันนั้นอะอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ
มี thermal หรือว่า thermal ตัวผีเปล่าวะน่าจะ thermal ตัวผีนะ
น่าใช่
เฮ้ยแต่เขารู้สึกยังไงนึกถึงเอาลาสว่ะสุดเอาลาสลาส
อุ้ยอุ้ย
อี
หูหูหู
อะไรเหรออะไรเหรอ
ไอ้เหี้ย
2%
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้ไฟ
น็อต น็อตน็อต
อะไรอะ
ตะกี้มันเหี้ยมากเว้ยพอผมทำการไอ้วางเกลือลงไปเว้ยคือผมเห็นเอฟเฟกต์อะเวลามันผีมันเหยียบเกลือมันเตะออกไปเลยอะ
ฮะ
ฮะ
เหรอ
เออ
ดีเลย
โอ้ยเอ้ย
ถ้าอย่าง
มีเกลือหนึ่ง
เชี่ย
นี้ถ้าอย่างนี้ไอไม่ต้องใช้ไฟฉายแล้วใช้ thermal ดีกว่า
เอาก็ตอนหนีอะท่านเราจะจ้องอย่างเดียวไม่ได้นะ
เอาใครเปิดไฟฉายอะ
เฮ้ยอะไรแดง
เซน
โอ้
อะไรแดง
เซนเปิดไฟฉายทำไมเซนใช้
ก็น้องไม่มีกล้องอ่ะน้องมีแต่กล้องถ่ายรูปอ่ะ
ไปเอามาดิ
ไปเอาในห้องน้ำสิห้องน้ำมีอ่ะ
freezing freezing freezing
เฮ้ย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 อยู่ด้านหน้าเราอยู่ด้านหน้าเรา
เฮ้ย
มันหันมันหันเหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยอย่าเป็นกูอย่า เป็นกู
ไอสัตว์ใครโดน
ไอ้เหี้ยไม่เอา
เรียบร้อย ดอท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 
ของโดน
ไม่หันพอดีเว้ย
ไอ้สัตว์มันเอาคนอัดของด้วย
ถ่ายศพถ่ายศพ อ่าโอ้โหศพพาตายพอดี
ตะกี้ ตะกี้โอเครู้แล้วครับเราได้ภาพผีแล้วผ่านครับเราผ่านแล้ว
ไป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 โอ้โหดอทตาย ตัวนี้กำลังส่องกล้อง thermal นะเทอร์โมมิเตอร์เลยตัวนี้
อืม
โอ้มันจ้าซะเหลือเกิน หลอดซีนอนปะเนี่ย
Are you here? Talk to me.
Talk to me.
รอบนี้หาผียากเว้ย
Talk to me.
ลองถามลุยจาดิ
ถามแล้วไม่ตอบอ่ะคนอื่นลองไปถามดู
โอ้ยใจไหนอะ
อยู่ห้องซักรีดอ่ะ
ห้องซักรีนี่ห้องเนี้ย
ไหนวะ
อยู่ใต้ล่างเลยนี่ห้องซักรีนี่ไง ซูดหันหลังมาในห้องน้ำ
ไหน
นี่
เสียงเดินตัวเองแม่งดังมากเลย
ใช่เสียงดังมาก
อ๋อนี่เหรอ
อือฮึปิดไฟกระลาดดิจะดูว่ามีกดออกไหม
Where are you?
เฮ้ยเลื่อนเหรอ
กาลาดครับผมถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ลา เฮ้ยเฮียโอ้โหโผล่อย่างนี้เหรอ
อะไรเหรอ
โอ้โห
กาลาดกาลาดกาลาด
ถามปุ๊บคือซุดบอกว่ากะลาปุ๊บมันโผล่มาเลยโผล่มาแห่เลย
อ้าวอ้าว
เป็นผีผู้หญิงผีปุยเชยเออแบบผีเชยไอ้อย่างนั้น
ผีผี ผีชีเปลือยเหรอ
อย่าอย่า
Are you here?
อย่าอย่า
มันเลื่อนกล้องไงว่าลืม
เออกดซ้าย
อ๋อซ้าย
ซ้ายค้างแล้วกด E วางกูไปแล้วกูตกใจเลยเฮียแม่ง
ไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
ตกใจเลยเฮียแม่งมาฮือใส่หน้ากูเลย fuck
เอ้ยกูลืมแปะ motion sensor
ลืมใส่ลืมวางหนังสือเลยโอ้โห
แล้วจะเห็นกดออฟยังไงวะเนี่ย
ถ้าเป็นสีแดงนี่คือเปิดแล้วใช่ไหม
ใช่
เออใช่
ปกติมันเปิด auto ให้เลยครับผม
ประเด็นคือผีมาแห่ด้านหน้ากูตอนกูกำลังเช็ครอบๆกดออฟเนี่ย
เฮีย
อ้าวแล้วมันไม่เปิด thermal ให้วะ
มันเปิดแล้ว
นี่ก็ thermal นะนี่ก็ thermal เลยนะ
อ้าวทำไม
นี่คือ thermal
ไม่เปิดก็
กูเห็นเป็นมืดๆวะ
คือมืดไป
ไอ้มืดๆคือปิดไฟ
ปิดไฟ
อ๋อ
ตามพวกเราครับผมไปหา
ประเด็นคือ
หลักฐานมากกว่านี้หน่อย กด
โอ้
ผี
writing
แบบระเบิด
แม่ง
ไปแปะยัง
ระเบิด
ยังเลยกำลังไปแปะ ไปไป
ชิมหายแต่ละคนโอเคครับเอเวอเรสอยู่ที่56โอเคปะ
ก็มันดึงคัทเอาท์ลงแล้วนะ
โอเค motion sensor ระเบิด
ผมเอาไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
มันดึงคัทเอาท์ลงแล้วนะ
อ๋อก็
ไม่เป็นไรคัทเอาก็อยู่ในห้องกระดาษแล้วล่ะ
ก็อยู่ในห้องกระดาษอยู่แล้ว แล้วตะกี้น็อตผ่านมาได้ไงวะ
อย่า
<laughs> น็อตไม่เปิด
ไม่รู้
อะไรเหรอ
ไม่ใช่เหรอ
เหมือนกัน แต่ไฟยังเปิดอยู่นี่หว่า
นั่นอ่ะมันไม่มีไอ้นี่ไงพี่ มันไม่มีอะไรเลย Are you here?
วางหนังสือก่อน
Where are you? Give me a sign.
มี กดออก
Are you here? ไอ้
Give me some
นี่แห่
แห่ใคร
เลยแห่ใครวะ
ห้าเซนเนาะ
แห่ใคร
ใช่ ไม่รู้
Where are you?
ไปแล้วกูไปอยู่แล้ว
Are you here?
Do something.
เปิดกล้องไงวะ อ๋อเดี๋ยวนี้คือเปิดแล้ว
Do something.
ตอนนี้เป็น
เอ้ยเอ้ยเสียงกระแทกเสียงอะไรวะ
เสียงตึกตึกเสียงตึกตึก
Do you want?
เสียงตึกตึกคืออะไร
เอ้าเอ้ยทำไมผมอยู่ในนี้คนเดียว
เราอยู่คนเดียวชิบหายแล้ว
พิมพ์ ใครเอา
กดออกไม่มีเลยเฮ้ยภาพเบอร์ภาพเบอร์ผีมาผีมาผีฮันผีฮันโอ้ยเว้ยเลย
เฮ้ยเฮียแม่งร้องเพลงด้วย
ตายศพ ด่ารถฮะหนึ่งศพ ใครตายวะ
มันร้องเพลงมันร้องเพลง
ใครตายวะ
กูโดนอีกแล้ว
เอาล่ะ
เอ้ย
ประเด็นค
ถ่ายรูปไป
ปิดประตูไม่ทันอ่ะ
ือกล้องที่อยู่ในรถอะมันเบลอด้วยเวลาผีฮันนะ
เฮีย เฮียน่ากลัวเฮียเลยน่ากลัวเฮียเลยถอยถอย
ออกมาก่อนออกมาก่อน
น่ากลัวมากอ่ะ
เขาน่าจะไม่ได้เพิ่มโมเดล
ไป3 2 1
ไป ฮันผู้ดีหาเลยนะ
มาเถอะนะ
น็อตน็อตน่าจะน็อตเถอะเยเกอร์เปิดประตู
โทษที
เยเกอร์เปิดสิ
ตอนนี้มันอยู่กาลาดตอนนี้มันอยู่กาลาด มันเดินไป
ปิดอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ
ขึ้นชั้นสองอ่ะขึ้นชั้นสอง
ปิดอุปกรณ์ไว้ก่อนปิดอุปกรณ์
ไม่รู้
โดนกูโดนกูโดน
รู้ได้ไงอ่ะ
มันไม่คือเวลามันหาเราต้องปิดอุปกรณ์ทุกอย่างเลยเว้ยลืมหมดเลยลืมปิดอุปกรณ์
อันนี้ข้อมูลใหม่หรือข้อมูลเก่า
ใหม่
ใหม่
ก็พูดใหม่เลยคือถ้ามันหาน่ะปิดอุปกรณ์ทุกอย่างที่มี
เหรอ อ๋อ โอเคไปกลับเริ่มใหม่
โห
อ่าดาวผีดาวผีดาวผีอ่ามา
เดาเหอะ
ปิดไฟไหมไม่สว่างจ้าเลยเอ้ย
You who haunt this place in the name of the Lord, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of the God.
นี่ดูจนจำได้เลย
คนละเกม คนละเกมใช่ไหม
มันมันคนละเกมมันไม่ได้เป็นโค้ดเฮ้ย
เฮ้ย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 มันเสียงขึ้น
เฮ้ย เสียงมันดังขึ้นเยอะแสดงว่า3 ขีดแน่ๆเลย ใช่ไหม
ห้า
ห้าเลยเว้ย
ห้า
โอ้ EMS แสดงว่าไม่มีโปรเจคเตอร์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้ผล
เอ่อไมลิงอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยได้ผล
หมดเลยหมดอ่ะ
ไม่ลิง
ไอ้เหี้ยไมลิง
ไม่ลิง
ห้าละ MF ห้าละอะไรบ้างนะกดไวติ้งี
ม Ghost Writing Fingerprint
ไมลิงมอเมก ชอบทำเสียง
แล้วก็
No the quieter when hunting เป็น
โอ
ผีที่
้
เงียบที่สุดในบรรดาหมดเวลามันฮัน อ่ะดูลอง
อ้าวมันเขียนไปแล้วนี่หว่า
ใช่ผิดไปแล้ว
เราไม่เห็น
โอ้ดูเลย
เรา อดดูหนังสองเล่มเลยเว้ย
You who haunt this place in the name of the God เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
ว้ายว้ายว้ายเฮีย
เฮ้ยเหี้ยตามันเรืองแสงด้วยดีกว่า
เราได้ถ่ายมันเอ้ยติด
ถ่ายติดถ่ายติดถ่ายติด
ถ่ายติดถ่ายติด
ไหนวะไม่เห็นมีเลย
ตาเรืองแสงด้วย
เชี่ย
เอ้ยคาถาผลเว้ยคาถา
ไอ้เหี้ยไม่ได้ผลใช่
เกมนี้มันได้เลยเหรอมันมี logic ได้มันมีนี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่มันเสือกได้ผล
มันจะได้ผล
เราต้องอยู่ตรงนี้จนถึงที่ต้องตันนะ
เซนนะอยู่นี่อยู่นี่
โอ้โหรอหน้าประตูเลย
เซนยี่มันอยู่ที่25%นะ
เดี๋ยวเอาเท้าเหยียบอยู่ในบ้านเนี่ย
You who haunt this place in the name of the God, I command you to go back where you came from. Let your soul return to the earth. Let your body return to the dust. So be the will of the God.
มันเปิดน้ำใช่ไหม
ไม่เออเออ
เหี้ย
นี่มันสไลเดอร์ว่ะ
เหี้ย
มาเป็นเสียงแก๊สนะไปครับเลยเชี่ย
มันใช้กับเกมนี้ได้ด้วยเหรอวะ
แต่ sanity เราไม่ผ่านแล้วนะ
ฉันนี่ผ่านอ่ะ
กดตัวอะไรพูดเลยกดตัว B ใช่ไหม
วี
ตัววี
You hunt this place in the name of the God. อะไรพูดอะไรต่อหรือไม่
I command you to go back where you came from.
I command you go back where you came from.
Let your
Let the soul back to your heaven and let the soul back to your heaven and let my ass be in peace.
อะไร
มันกระซิบมันกระซิบข้างหู
จริงเหรอ
ฮะมันก็เหรอ
มันกระซิบเลย
จริงเหรอ
จริงว่าอะไร
มันเสียง demon อะ demon กระซิบอะ
เฮีย
ใครก็ได้มารับน้องหน่อย
เยเกอร์เยเกอร์ไปรับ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 
นัดอยู่นี่นะ
แล้วเซนอยู่ห้องไหน
มันอยู่ในห้องนี้ทำไมวะเนี่ยโอ้โหเสียงไปนี่เลย
ไอ้เฮีย
โอ้โห sanity เราลดตัวอย่างวะที่หัวใจจะวาย
เออหน้ารถหน้ารถแล้วนะน่าจะควรลดได้นะ
หัวใจจะวาย
ไอ้เฮีย
ยังไม่ลดกลับ
เซนเพิ่งคุยขอ12เองอะเพื่อน
ที่เรา
กูว่าเราไปเถอะยังไงก็มันก็ไม่เท่ากัน
เออเว้งเสียงโคตรหลอนเลยเมื่อกี้
อยู่ในห้องน้ำอ่ะไม่ทันละ
เชี่ยน่ากลัวมากน่ากลัวเฮียไอเสียงไอเสียงแล้วก็ตะกี้แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ยินเสียงพูดได้ยินเสียงชัดเจนปะมันจะมีสไลด์มา
เสียงมันแบบ
ครับ
ชัดเลยคือได้ยินชัดเลยคือเป็นกลุ่มแล้วยังได้ยินชัดเลยเสียงแบบ
เฮีย
อย่างเงี้ย
เฮียเฮีย
อะไรวะได้55เหรียญ
ก็ easy อ่ะก็ไม่แปลกหรอก เราจะพักก่อนไหมก่อนที่เซนเตียจะลดกว่านี้
เออเออพักเถอะขอผมขอพักขอพักอันนี้เลย